Handa mayang karnia meta sutang bhana maseng Karnia matha kusarena jantang santang padang abhisameca Sako Saku suhu ucu ca suhu anak timanim สันตุสโกจัสุภโรจ้าอาปาคิโตจัสัลลหุกะวุติสันตินดริโยจ้านิปะโกจ้าอาปากัพโะกุเลสุอนานุกิจโหนาจะกุดังสมาจเรกินจีเยนะวินยูปะเรอุปภวเดยุง สุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัเบสัตตาภวันตุสุขิตตานเยเกติปานภูตัเถรตัสวาทาวราวาอนวาเสสะอิลิกาวเยมหันตาวามัชิมารสกาอนุกัตุลา นิธาวเยจะดนิธาเยจะดูเรวะสันติอวิดูเรปพูตาวาสัมภเวสีวาสัเปสัตาภวันตุสุขิตตาานนาปโรโปรังมิกุเบธานาติมันเยทกัตถจีนังกิมจี มยโรสนาปฏิคัสญานัญญาัญญัสลุขมิเชียมาตายาานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตะมนุระเคเอวัมปิสาปภูเตสุวมานัสัมภาวเยอปริมานัง เมตตันจะสัพพโลกสมิงมานะสัมภาะเยอปริมานังอุดหังอโทจะติริยันจาอาัมบาทังอเวรังอาัปตังเตทันจะรังนิสิโนวาสยาโนวายาวตาสวกตมิโธ เอตังสติหฤทัยยาพระมเมตังวิหารังอิธมาหูเพทินจอนุปากามาสิลวัดัสเนนะสัมปนงกาเมสุวินัยยเกดังนาหิชาตุกะบัสยังปุนาเรติเติง